สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอนในช่วงบ่ายค่ะของมือวันที่7นะคะเดือนกรกฎาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่วันเรามีแนวทาง มาฝากนะคะพี่น้องคะหลังจากที่ต้องหวดแม่วันเล่าลงไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะเป็นแนวทางของปูนาคราชเมื่อนี้นะคะเป็นของ ย่านาคราชแล้วก็แม่นางนอนนะคะพาพี่น้องคะแนวทางของแม่วันในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน
จ้า
อันแม่วันมีอันไหนมาฝากบ่น้องมื้อนี้แม่วันคะ
เออแม่ว่าสิลงคลิปของยา
ค่ะได้ค่ะ
อัน กับของยากับเพิ่นมาแต่เหนือ เฮาลงใส่คลิปเดียวกันซะเด้อ
คลิปเดียวกันเนาะแม่วัน
เออใส่คลิปเดียวกัน
ค่ะ
ของยาน่ะเพิ่นให้เพิ่นเขียนเป็นโตให้เพิ่นให้294
อันนี้ของย่า294 ค่ะ
เออ เพิ่นให้ผู้เดียวเฮาก็แยกให้เขาเจ้าตัดลิ้นเอา
ค่ะ
บัดนี้อัน แยกออกมาคันแม่แยกให้เนี่ยแม่นิ่น94
ค่ะ
เออโตนั้นเฮาก็หมุนเอาบัดนี้ของมาแต่เหนือนี่ เพิ่นให้508
508มาแต่เหนือนี่เป็นผู้ใดคะแม่วัน
เออ ฮะ
มาแต่เหนือนี่
ของแม่นางนอน
อ๋อค่ะ
เออ เพิ่นให้508แต่ว่า เพิ่นมาแยกออกมานั่นเพิ่นกากบาทนั่น50
เพิ่นกากบาท50เอ้า
เออ
แม่วันงวดนั้นที่ฝันกากบาทนี่มันออกบ่ของเรานั่นผู้ใดเกาะ
ออกกันแล้วสุดก่อนนี่มันก็ออกเด้ของยากับของปูนาคนะ
อืมค่ะ
เออเพิ่นก็ออก เพิ่นก็ให้
กากบาทนี่
เพิ่นกากบาท50ไว้แต่3โตนั่น805เพิ่นสินะ
ค่ะ508หรือ 805แม่วัน
เออ ฮะ
แม่วันว่า508หรือ805
อันเพิ่นเฮ็ดให้นั่น508
ค่ะ
แต่ว่าบัดเพิ่นมาแยกออกเพิ่นตีกากบาทน่ะเพิ่นตี50
โอ้อันนี้ตัวนี้กากบาทค่ะ
กากบาท
อืม
บัตรของยาขาวน่ะเพิ่นให้249แต่เพิ่นวงกลมให้อยู่เนี่ย94
ค่ะ
เพิ่นวงกลมตัวกลับ
อ๋อ249นะคะ
เออมันเป็นตัวกลับข่อยว่าเลขเพิ่นสิกลับได้นี่ข่อยว่า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอัน เพิ่นสิบ่ได้มาบัดนี้เพิ่นเตรียมโตเข้าพรรษาอีหยังแล้วซุมพวกปู่น่ะสิบ่ได้มายากก็บ่ได้มาให้ตัวนี้
อืม
ของปู่นาคก็ว่าให้ซ้ำนี้เพิ่นสิบ่ได้มาอีกแล้วเพิ่นเตรียมโตเข้าพรรษาแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ อืมค่ะ
เออ ก็เลยลงซ้ำนี้แหละนาง
ค่ะ
คันว่าเพิ่นเปลี่ยนแปลงฮอดมื้อเฮาจังสิโทรหาดอก
อืมค่ะ
แต่เพิ่นเว้าน่ะมันมีเท่านี้ได้เลขนะ
ค่ะ
จ้า
มีสอง
คันเว้าเรื่องเออ
ขอ249แล้วก็เพิ่นวง94เนาะของย่าเนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็ของแม่นางนอนนี่ เพิ่นเขียน508
จ้า
บัดนี้เพิ่นก็เลย กากบาททับ50ติคะ
จ้าจ้าจ้า
อืมค่ะค่ะได้ค่ะแม่วัน
เอากับคุณเอานั่นแหละตาเหลนเอานั่นแหละ
ค่ะ
จ้าจ้า
อืม มีสำนีบ่ติแม่วัน
ออกมา เออมีเท่านี้แหละ
เออจะ
เออ
คนเป็นเสียงหลายๆเนาะแม่วันเนาะ
และแจกโฮมแจกกำลังเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำจ้า
เออ เออค่ะค่ะค่ะแม่วันคะ
จ้าสวัสดีจ้า
ได้ค่ะ จ้าขอบคุณแม่วันหลายๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะ เอามื้อนี้นะคะแม่วันแล้วก็ หลังจากต้องงวดมาแล้วเนาะแม่วันเราก็มาวางแนวทางงวดนี้เป็น คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของงวดนี้นะคะคลิปแรกแม่วันลงไปของปูนาคราชนะคะซึ่งแนวทางของแม่วันงวดที่ผ่านมากับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะไปนะคะเขา46กับ91นะคะมื้อนี้แม่วันเราก็มีแนวทางของยานาคราชกับแม่นางนอนมาฝากเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแนวทางของยาค่ะเพิ่นให้มา3ตัวนี้เราให้249เด้อค่ะพี่น้องเด้อให้249บัตร2ตัวนี้พันมาเป็น94นะคะพี่น้องคะกะวงกลม94นะคะแสดงว่าตัวนี้ ยาเนี่ยเราจะต้องให้ซื้อไปซื้อกลับนะคะสำหรับ49 94เนาะค่ะไปพี่น้องเนาะ ส่วนของแม่นางนอนนะคะ3ตัว508นะคะ508บัดนี้2ตัวเพิ่นเขียน50นะคะแล้วก็ กากบาททับกากบาททับ50จังซี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะผู้ใดที่เคยติดตามแนวทางของแม่วันเนาะค่ะเนาะแม่วันเราเคยฝันลักษณะนี้นะคะฝันรู้สึกสิฝันสองเทียสองงวดละเทียอย่างประมาณนั้นเราฝันว่าอันนั้นเพิ่น มาเขียนเลขให้นี่ล่ะพี่น้องเขียนเลขให้แล้วเพิ่นกากบาททับแบบนี้นะพี่น้องเพิ่นกากบาททับเลขจังซี่นะ งวดนั้นมันก็ออกตัวที่เพิ่นกากบาททับนะคะไปพี่น้องคะก็ตอนแรกก็คิดว่าเอ้าเพิ่นกากบาททับเนี่ยมันสิออกหรือว่าบ่ออกก็เบิ่งเรื่อยเคยถาม แม่วันอยู่นะคะพี่น้องคะ กากบาททับ จังซี่นะไปพี่น้อง มันพันออกตัวที่กากบาทซั่นนี่ล่ะไปพี่น้องคะนึกว่ากากบาท แล้วมันบ่ออกสินะพี่น้องนึกว่ากากบาททับก็คือ บ้านเฮาก็สิว่า ขีดกาจังซี่บ่เอาจังซี่นะประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะแต่ว่าของเพิ่นน่ะเพิ่นออกเซยพ่อพี่น้องคะงวดนี้นะคะเพิ่นกากบาททับ50นะคะพ่อพี่น้องคะให้นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพ่อพี่น้องคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่บ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของแม่วันงวดที่ผ่านมานี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องเด้อเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะแล้วก็หลังจากประกาศผลปุ๊บแนวทางของแม่วันเราเขาปั๊บแล้วก็บัดนี้ ขึ้นต่องวดนะคะแม่วันเราก็ฝันดีเลยนะคะฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่9นะคะฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่9มาหานะคะไปพี่น้องคะฝันดีตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะสำหรับแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง มีที่แม่วันเรานำมาบอกสู่ฟังเนาะมื้อนี้แม่วันเราอาจสิ ได้เว้านิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่นแม่วันเราก็อยู่ในงาน พอดีนะคะพี่น้องคะอยู่ในงานพอดี ก็เลยได้เว้า ให้นิดเดียวแล้วก็เสียงก็คนเข้ามานั่นนะพี่น้อง เอาล่ะ ไปพี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะถ้ามักถ้าชอบอย่าลืมนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะผู้ละใบสองใบหาเทียมมีโชคไปน้ำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาก็มีประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ